สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มี พลังงานออร่าพลังงาน energy บวกๆให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะเอาละค่ะเช้านี้เป็นเช้าที่สดใสอากาศเย็นสบายดีนะคะบางคนก็หยุดใช่ไหมคะค่อยตื่นมาฟังเนาะและบางท่านก็ไปทำงานก็ไม่เป็นไรนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะถ้าใครไปทำงานก็ฟังแม่หมอเพลินๆนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะรับแต่พลังงานบวกๆไปนะคะอันไหนที่รู้สึกว่าฟังแล้วมันแบบรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกแม่หมอก็เคยเป็นนะคะก็เลื่อนผ่านเลยนะคะทุกคนแสดงว่าพลังงานของคุณไม่ตรงจริตกับแรนดอมนั้นนั่นเองนะคะทุกคนมาค่ะนะคะเช้านี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณคะนะคะขออนุญาต สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรกับคุณคะเรายังไม่ได้ตั้งชื่อแรนดอมนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุก เรายังไม่ตั้งชื่อแรนดอมนะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ นะคะทุกคนนะคะ10เหรียญเตรียมตัวรับโชครับทรัพย์เตรียมตัวรับโชครับทรัพย์ค่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่านะคะท่านกำลังจะมอบโชคทรัพย์ให้กับคุณนะคะให้กับคุณที่เป็นลูกหลักที่เป็นเด็กน้อยที่คุณทำความดีให้ตลอดมานั่นเองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกคุณนะคะจะมอบอะไรให้กับคุณ นะคะสิ่ง นะคะไพ่กระเด็นเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมามอบโชคให้คุณค่ะแล้วสิ่งมามอบของขวัญพิเศษให้กับคุณแล้วนะคะของขวัญพิเศษคือด้านการเงินนั่นเองนะคะด้านการเงินคือ10เหรียญนะคะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเป็นใครกันเล่านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนนะคะ2ดาบนะคะเขาไม่บอกนะคะรู้แต่ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่บอกนะคะ2ดาบนะคะ2ดาบตัวตนของคุณคุณไม่มั่นใจว่านะคะจะได้หรือไม่ได้คุณยังไม่แน่ใจนะคะคุณก็เลยแบบเอ้ยจะได้จริงหรออะไรเงี้ยไม่มีคำว่าเอ๊ะว่าอะนะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกนะคะแล้วท่านก็ไม่บอกด้วยว่าท่านเป็นใครนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมามอบโชคให้กับคุณนะคะ คือสถานะทางด้านไหนคะ ทางด้านความสุขค่ะ ท่านเป็นเจ้าพ่อแห่งความสุขนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะได้รับความสุขอย่างเอ่อล้นนั่นเองนะคะ คุณจะมีบารมีนะคะ นี่คือ King of ถือถ้วยนั่นเองนะคะ King of Cup นะคะ คุณจะได้นะคะ มีความสุขนะคะ มีบารมี ใครทำอะไรตอนนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายอายุ 40 ปีขึ้นไปนะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขเข้ามาณช่วงนี้ ไม่ต้องเอะ ไม่ต้องอะ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ช่วงนี้เตรียมรับความสุขเต็มที่เลยค่ะนะคะ เตรียมรับความสุขและอะไรต่อคะนะคะ ถ้าใครมีเป็นคนที่มีครอบครัวนะคะ ชีวิตคุณพ่อนะคะ ชีวิตคุณพ่อจะเป็นคนที่มีความสุขนะคะ คุณพ่อขาแล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่ โอกาสใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง ถ้าใครมีครอบครัวแล้ว แต่บางคนนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงโสดนะคะ คุณจะเจอคนที่ perfect นั่นเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมอบ คนดีๆมาให้คุณนั่นเองนะคะ หรือว่าเจ้านายคุณ ถ้าคุณมีปัญหาตัดสินใจอะไรยังไม่ได้นะคะ คุณจะได้เจอผู้ชายที่ นะคะ มาเป็นคู่คิดให้กับคุณ ผู้ชายเป็นคู่คิดให้กับคุณ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาก็ได้ อาจจะไม่ได้หมายถึงเป็นแฟนก็ได้นั่นเองนะคะ และนี่คือแสงตะวันแห่งวันใหม่ของคุณความสำเร็จ The Sun The Sun ไม่ได้ออกนานมากแล้วนะคะ ทุกคน The Sun ไม่ได้ออกนานแล้วนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ถ้านะคะบางคนนะคะ คุณจะได้โอกาสใหม่ๆ ถ้าคุณไปสมัครงาน คุณจะได้ทำงาน ที่มีเจ้านายนะคะ เป็นผู้ชาย นั่นเองเป็นผู้ชายหล่อ perfect นะคะ เป็นผู้ชายที่จิตใจดี นั่นเองนะคะ หรือว่าคุณที่เป็นผู้ชายอยู่แล้วนะคะ ความสุขของคุณจะก้าวหน้าและคุณกำลังจะลงมือทำธุรกิจใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือโชคลาภที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะ คุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ๆ และการเงินด้วยนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ตอนนี้เราคิดว่าคนที่เป็นผู้ชายนะคะ ที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คุณกำลังจะ ทำธุรกิจใหม่ แล้วก็นำเงินไปลงทุนนะคะนำเงินไปลงทุนกับธุรกิจใหม่ นี่คือKnight of Coin นั่นเองนะคะ หรือว่าอัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะ การงานของคุณ การเงินของคุณกำลังรุ่งนั่นเองนะคะ คุณกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง และนะคะ และไงต่อไปคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบโชคมอบลาภมอบของขวัญให้คุณถ้าคุณเป็นมีครอบครัวนะคะ คุณผู้ชายนะคะชีวิตคุณจะโอ้โหนับจากนี้นี่คือของขวัญสิ่งที่ล้ำค่าที่ดวงจิตดวงหนึ่งมอบให้คุณดวงจิตดวงที่นะคะมีความเสน่หากับคุณดวงจิตที่มีความรักต่อคุณนั่นเอง The Emperor ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณจะเจอคนที่เป็นคนแดนไกลบางทีนะคะเป็นคนชาวต่างชาติด้วยซ้ำนั่นเองนะคะถ้าทำธุรกิจชีวิตของคุณ นะคะธุรกิจของคุณก็จะมีแต่ความเฟื่องฟูนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะเราบอกเลยว่าคุณจะได้เจ้านายเป็นชาวต่างชาตินั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะ ทุกคนสี่ถ้วยนะคะสี่ถ้วยบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะไม่ต้องไปเสียใจนะคะคุณอาจจะเจอถ้าเป็นผู้หญิงนะหรือผู้ชายก็ตามนะคะที่ยังไม่มีคู่บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะไม่ทันใจคุณแต่มันจะมาแน่ค่ะความสุขนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงจิตดวงใดที่จะมามอบของขวัญชิ้นพิเศษให้คุณค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกค่ะ ทุกคนความอิสระค่ะบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกอึดอัดไม่ได้ดั่งใจคุณจะได้รับการปลดปล่อยคุณจะได้รับการปลดล็อกนี่คือ The Fool นะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่นฐานะการเงินของคุณจะดีขึ้นนั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกนะคะเพราะว่าให้ไพ่นำทางนั่นเองนะคะดวงจิตของคุณ8ถ้วยถ้าใครมีความรักนะคะหรือรู้สึกหมด passion กับอะไรให้คุณเดินออกมาข้างหน้าจะมีความสุขมากกว่าคุณยืนอยู่นะตอนนี้นั่นเองนะคะ8ถ้วยคือการยอมทิ้งสิ่งเก่าๆและเดินหน้าออกไปสู่สิ่งใหม่ๆที่กำลังรอคอยคุณอยู่สิ่งใหม่ที่มันคือตัวจริงของคุณนั่นเองนะคะแล้วคุณจะได้ไม่มาเสียใจทีหลังว่าเฮ้ยรู้อย่างนี้ น่าจะทำตั้งนานแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะแล้วไงต่อคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณคะนะคะจะมอบสิ่งชิ้นใดชิ้นเอกให้กับคุณ8ไม้เท้าความสำเร็จทางด้านการงานค่ะนะคะความสำเร็จทางด้านการงานคุณจะมีความสุขมีครอบครัวที่อบอุ่นเมื่องานคุณสำเร็จชีวิตของครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุขแต่ถ้าเมื่อไหร่เรื่องงานมีปัญหา งานก็จะคุณก็จะเอางานมาไว้ที่บ้านทำให้ครอบครัวขาดความอบอุ่นนั่นเองและนี่ชีวิตของคุณกำลังจะก้าวไปสู่ถนนแห่งความสุขนั่นเองนะคะชีวิตของคุณก้าวสู่ถนนแห่งความสุขถนนแห่งความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคะนะคะ ณ ช่วงเวลานี้คุณก้าวมาถูกทางแล้วใช่ไหมนะคะ ณ เวลานี้คุณก้าวมาถูกทาง Strength ใช่ค่ะนะคะ ใช่ สิ่ง Strength ก็คือความเข้มแข็งนะคะ สิ่งที่คุณเจอมา มันเป็นการวัด นะคะ ตัวตนของคุณว่าคุณมีความสามารถและคุณทนทานต่อสิ่งต่างๆ แม้ใครมาฉุดรั้งคุณนะคะ ความสามารถที่โดดเด่นของคุณมันเป็นที่ประจักษ์คือ Strength นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ผู้ใหญ่จะให้ความเอ็นดูคุณมากๆเลยนะคะ ยิ่งเป็นเจ้านายที่เป็นชาวต่างชาติอะเราบอกเลยนะคะ เจ้านายจะให้ความเอ็นดูคุณมากนะคะ แต่เพื่อนร่วมงานก็ช่างเขาปล่อยเขาไปนะคะ อย่าไปสนใจนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อนะคะ Strength คือไม่ว่าคุณเจรจากับใครที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ ถึงเขาจะมีวัยวุฒิน้อยกว่าคุณ แต่คุณวุฒิเขาอาจจะเป็นเจ้านายคุณ คุณลองไปปรึกษาเขาดูนะคะ ถ้าคุณมีปัญหานะคะ แล้วเขาจะหาทางออกให้กับคุณได้นั่นเองนะคะ ทุกคน สองเหรียญ คุณจะได้เจอกับความสุขอีกครั้งหนึ่ง การเงินที่เคยขาดสภาพคล่อง ก็จะไม่ขาดสภาพคล่องอีกต่อไปนั่นเองนะคะ สองเหรียญนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณอีกคะณช่วงเวลานี้ โอกาสไหนจะเข้ามาหาคุณได้อีกคะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เตรียมตัวเฉิดฉาย เตรียมตัวเป็นถ้าใครเป็นแม่ม่ายหรือว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบเงินนะคะ แม่หมอก็ชอบเงินเหมือนกันค่ะ ถ้าใครเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่ได้หอมเงิน มีความสุขที่เห็นเงินในบัญชีเข้าทุกวัน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ รวยเหลือๆรวยล้นรวยจุกๆ ถ้าคุณได้เจอนะคะ คู่ที่แท้คุณจะได้เจอแน่นอนค่ะนะคะ คู่ที่แท้คุณยิ่งจะรวย คุณยิ่งจะเฉิดฉาย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเราบอกเลยนะคะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่ถนนสายใหม่ของคุณ ถนนที่เปิดให้คุณได้รับโลกใบใหม่แสงตะวันแห่งวันใหม่นะคะ ถนนสายใหม่ที่มีแต่ความสุขนะคะ ถนนที่คุณเลือกเส้นทางของคุณเองนั่นเองนะคะ Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายจากสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมโชคชะตาไม่เข้าข้างฉันเลยทำไมเป็นนู่นเป็นนี่ชอบ เขาเรียกว่า ชอบว่าตัวเองชอบว่าตัวเองชอบโทษโชคชะตา ทั้งที่โชคชะตาไม่เคยทำร้ายใคร แต่ทุกคนอ่ะเวลามีปัญหาก็จะชอบว่าทำไมโชคชะตาไม่เข้าข้าง แต่ไม่มองกลับไม่มองมุมกลับว่าเอ้ยที่จริงเราเป็นคนทำนะจริงไหมคะ หลายๆคนที่ชอบโทษโชคชะตา เราไม่เคยโทษโชคชะตานะคะ เราเข้าใจว่ามันคือจังหวะชีวิตที่เราจะต้องเจอนะคะ มันคือวัคซีนที่ดี คุณเห็นไหมคะ คนจีนอ่ะคนที่รวยๆอ่ะกว่าเขาจะรวยได้เขาก็เจอความลำบากมาก่อน คนที่สร้างเนื้อสร้างตัวจนรวยนะคะ เขาจะรู้วิธีการใช้เงิน แต่พอมารุ่นลูกไปรุ่นลูกคือไม่ได้เคยเจอความลำบาก บางคนนะคะ พอเจอรุ่นลูกรุ่นหนึ่งโอเคยังเจอความลำบากก็เลยสู้ได้นะคะ ธุรกิจก็เฟื่องฟู พอรุ่น2รุ่น3ถ้าไม่เรียนรู้ความลำบาก ธุรกิจนั้นก็จะเจ๊งนั่นเองเราบอกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทำไมคนจีนถึงสอนลูกให้รู้จักขยันขันแข็ง นี่คือกฎของคนจีนเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยากให้ลูกเขาได้เรียนรู้ความลำบาก เรียนรู้การใช้เงินนั่นเองนะคะ แต่คนไทยจะสอนลูกบอกว่าให้เรียนหนังสือเก่งๆนะ เรียนแล้วก็กลับไปทำงาน ได้เงินเดือนสูงๆ แต่คนจีนจะสอนให้ลูกทำงานให้เป็นนะคะ แล้วก็มาเป็นเจ้านายคนนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงเตรียมเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานะเลยค่ะ การเงินคุณจะเป็นคุณนายเลยค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะเป็นคุณนาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายรับรอง คุณไม่ต้องพูดเยอะค่ะ เพราะตัวตนของคุณคุณรวยอยู่แล้ว ถ้าใครรวยอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่รวยนะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนผ่าน บางคนนะคะจะได้กลับนะคะ ได้เป็นเจ้าของธุรกิจตัวเอง จากที่เคยเป็นลูกน้อง ช่วงนี้คุณกำลังวางแผนจะทำธุรกิจของตัวเอง เพราะคุณรู้คุณได้เงินทุนมาก้อนหนึ่งแล้วแหละ เราเห็นอยู่ว่าเนี่ยเงินทุนก้อนหนึ่งแล้วคุณอยากได้รับอิสระ อยากมีชีวิต แต่เราบอกเลยนะคะว่าการทำงานฟรีแลนซ์น่ะมันหนักนะคะ คุณต้องสู้นะคะ คุณต้องรู้วางแผนให้ดีๆ ถ้าใครอยากทำงานฟรีแลนซ์นะคะ The Moon นะคะ The Moon นะคะ บางสิ่งบางอย่างบางคนนะคะ อาจจะได้แต่งงานนะคะ ปารีสเลยนะคะทุกคน The Moon คือบางสิ่งบางอย่างก็คิดเล็กคิดน้อยเฉยๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรนะคะ The Moon แล้วไงต่อคะ สิ่งที่คุณจะได้นะคะ ถนนที่คุณเลือกเดินณตอนนี้นะคะ ช่วงเวลานี้ เด็กถือดาบ คุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความทะเยอทะยานนะคะ มีความมุ่งมั่น มีความมุ่งมานะ เหมือนเด็กน้อยเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่น คิดทำอะไรแล้วก็ลงมือทำนั่นเองนะคะ คุณจะไม่ฟังเสียงใครเลยนะคะ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ คนที่มุ่งมั่นดีค่ะ ความทะเยอทะยานดีค่ะ แต่อย่าใจร้อนนะคะ เพราะว่าเด็กจะความเขาจะรีบทำรีบทำให้เสร็จนะคะ นั่นแหละค่ะ มันจะเป็นผลเสียนะคะ ให้คิดดีๆ 9ดาบนะคะ9ดาบนะคะที่ผ่านมาคุณเจอปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ9ดาบคือความเป็นกังวลนั่นเองนะคะบางคนมีความเป็นกังวลนะนอนไม่หลับช่วงกลางคืนนั่นเองไม่มีอะไรค่ะคิดมากคิดเยอะเรื่องไม่เป็นเรื่องบางคนก็เอาเรื่องคนอื่นมาคิดก็มีนะคะที่นอนไม่หลับเนี่ยนะคะคิดแทนคนอื่นเขาเรียกว่าคิดแทนคนอื่นนั่นเองนะคะ10ดาบนะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงแล้วค่ะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดเยอะนะชีวิตของคุณเริ่มดีแล้วนะคะนี่คืออดีตก็ได้นะคะอดีตที่ผ่านมาเจอทั้ง9ดาบ10ดาบเจอปัญหาที่รุมเร้านับจากนี้นะคะคุณจะไม่เจอแบบนั้นแล้วถนนที่คุณเลือกเดินมันสวยสง่ามันสวยงามมากค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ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 โชคลาภครั้งใหญ่ที่มันจะทำให้คุณฟื้นตัวนะคะมันจะทำให้คุณฟื้นตัวคุณจะมีโชคมีลาภช่วงนี้เตรียมรับโชคลาภก้อนใหญ่เลยค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะเขาจะหลุดพ้นไหมคะนะคะถนนที่เขาเลือกเดินคือมีแต่โชคมีแต่ลาภคุณได้รับความเจ็บปวดการเจ็บปวดจำไว้นะคะความเจ็บปวดทุกความเจ็บปวดมันคือวัคซีน เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะอันนี้เราเชื่อ 100% ถ้าเราไม่เจอมาเราจะไม่พูดไม่ได้บางคน กลัวความเจ็บปวดแต่เราไม่กลัวความเจ็บปวดมันจะสอนเราหลายๆอย่างมันจะสอนที่ในตำราเรียนไม่มีสอนนะคะนั่นแหละค่ะเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันคือบทเรียนมันต้องการให้เราได้เรียนรู้สิ่งที่เราอุ๊ยเราอยู่ในกรอบแต่พอเรามาเจอแบบนี้อุ๊ยถ้าใครปรับตัวได้ แล้วคิดว่ามันคือบทเรียนชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความสุขความสุขนั่นเองนะคะให้ไปสุดท้ายค่ะ ความสุขบางคนจะได้เจอคนรักใหม่นะคะบางคนจะได้คู่นะคะหรือรักครั้งเก่ากลับมาอยู่เธอนั่นเองเมื่อเขาเห็นคุณ มีอะไรดีแล้วบางคนจะได้กลับไปเที่ยวช่วงปีใหม่เนี่ยคุณจะมีความสุขคุณจะได้โชคก้อนโตกลับไปเที่ยวปีใหม่ที่บ้านก็ได้นะคะหรือว่าลูกหนี้เอาเงินมาให้คุณนั่นเองนะคะ หมดวาระแห่งความอ่อมหมดเวลาแห่งความยมแล้วค่ะมันสิ้นสุดจุดแห่งความยมแล้วนะคะใครที่มีปัญหากับคู่รักนะคะคุณก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการงานการเงินคุณก็มันจบแล้วค่ะนะคะบางสิ่งบางอย่างมันได้จบลงแล้วนั่นเองนะคะมีแต่ความว่ารวยรวยรวย7ดาบนะคะ7ดาบค่ะบางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณทำอยู่นะคะทำอะไรหลบๆซ่อนๆอยู่นั่นเองนะคะ โลกใบใหม่ นะคะโลกใบใหม่คุณจะได้เดินทางนะคะคุณจะได้เดินทางสู่โลกใบใหม่นั่นเองนะคะโลกใบใหม่ของคุณที่มีแต่ความสุขความสนุกสนาน The World นั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะนะคะ แล้วคุณจะได้เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ต้องการค่ะนะคะ เจอใครคะนี่ค่ะราชาถือถ้วยและราชินีถือถ้วยนั่นเองนะคะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงและคุณจะได้โชคลาภครั้งใหญ่นะคะ ก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำนะคะ อาจจะเป็นโบนัสก็ได้นะคะ หรือว่าค่าคอมมิชชั่นของคุณก็ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับของขวัญเส้นทางสายใหม่ของคุณนะคะ โชคลาภการเงินการงานเข้ามาพรั่งพร้อมเลยค่ะ และเช้าวันนี้แม่หมอขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ